สวัสดีครับพบกับอ้ายเอิ้ล Channel ผมมื้อนี้โอ้มาเล่นกับสายเปเล่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่ มาเล่นทุ่งนาเพิ่นครับโอ้รองสาเพิ่นครับสะอ่อนน้ำเพิ่น น้องผมมันน้ำออกสิได้อยู่ประมาณจักสองคุนี่ล่ะ <laughs> นี่ครับโอ้เพิ่นเลี้ยงหอยเลยครับนี่ หอยนี่เยอะแยะเลย บรรยากาศดีครับมีเถียง หน้าหน่อยพร้อม เถียงหน่อยไปนั่ง จิบเบาว่าซั่นแต่ว่าหลังคาเหียแล้ว <laughs> หลังคาล้มออกไปแล้วนี่ อ่ะเดี๋ยววันที่พาไปแหย่ไข่มดแดง หลายยุ่นว่าไข่มดแดง
หลายมึงคิดว่า
นี่จากอีสานมา
บ่
สวัสดีครับผม
พอดี
พ่อจะมาครับ
ท้ายนี่ถ้าเป็นแง่ครับเด็ก
เนี่ยคุณย่าใช่อีก
นี่ล่ะ
เอ้เพื่อนย่าครับคุณดังนี่
เดี๋ยว
ครับไปแหย่ไข่มดแดงเต้นผู้ใดเต้นเจ้า
อืม
อากาศดีว่าเด็กมากบเรื่อยอันวันนี้
เอาไปไปคุณ เราแง่อยู่
<laughs> เอาเด็กหน่อยมา
ตรงนี้
ขังไว้เรื่อยอันวันนี้
ท้ายนี่ก็ได้
<laughs> ไป
ท้ายไปเลยละครับ
อยู่ใช่ไหมเนี่ยมันนี่เฮียน
โอ้ตรงนี้
พาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับปีใหม่เฮา มาหากินอยู่น้ำทุ่งสิล่ะครับปลอดภัยดี เกี่ยวเขาออกแล้วก็เป็นแปดจังน้อยเนาะ
แข็งมาก พูดพูดไปเอาไหม
อันใด
อะไรเงี้ยน่ะ
อยู่ไส
ทางต้นมันพุ่งตุ่น
คง คือม่วง
ร้านต่ำ
เอาไปเอาไม้เงี้ยครับ
ต่อไฟ
นี่ ที่เราหลายนะครับไอ้เปีย เลี้ยงหมูไว้เนี่ย นี่หมูอูดๆเพื่อน เอาจากตัวไว้เนี่ย เอาจากตัววะเนี่ย นะได้แล้วไม้งาไข่มดแดง ไปหาแหย่ไข่มดแดง ใส่แหย่สวนมะม่วงบ่ ได้ไม้แหย่แล้ว สวน สวนมะม่วงเจ้าบ่
บ่
ฮะ
บ่
ของผู้ใด
ของเจ้า
ของเขาเจ้า แหย่ได้คือเอา ใส่ละหังมัน
เออหาตัว ไม่ได้หาไว้เด้
มีบ่
หาหาไปกัน เราอยู่
เดี๋ยวหาหังมันครับ โอ้ ดอกดกด้วนตาหมางสิดกบ่บ่รู้ โอ้เรื่องแว่นมาเหลี่ยมตา กกเวอกกว่าไปหาแง่ไข่มดแดงอันนี้มันต้นมะม่วงครับ <laughs> ฮะ เอาเจ้าคือเขียนไว้เถอะ อืม ว่าห้างหนึ่ง
น้องไข่ตรงวะ ไข่ตรงเฉยวะ
ตรงอยู่ดอกยามนี่
ลง
อุ้ยพอดีพอดี
ไข่ตรง มันไม่แง่โดดเลย
พอดีตัวไปปล่อยไว้รถเถียงเจ้า
ตัดข้อ
โอ้ เลี้ยงไว้กินตัวเนาะ แดง ใส่บะคือบ่เห็น เอองู งูหยังวะ สิงบ่นี่ ไปใส่แล้ว หาห้างมดแดง ปากม่วง ไปใส่แล้ววะ ตกแย่งเรื่องยัน ไม่คือบ่เห็นแต่ข้าง บึงบึงอิหยังนี่เพิ่งมัน เอาเพิ่งมันว่าจะใส่ไหน ห้างมันจะใส่บัน นี่ครับพอแล้วครับห้างหนึ่ง นี่ แต่ห้างบนใหญ่บันไดครับนี่ มันจะเป็นอย่างที่ละห้างไข่มดแดง มีอีกไหม เอ้ยแง่บังดูนี่มีใครบ่นี่ หลายโอ้หลายๆแล้วนะก็ได้
โอ้ย ทำนี่บ่อยู่
<laughs>
บ้านตั้งกวกตั้งไก่ไม่หย่อนแม่งวะ
มีอยู่
หือ เบิ่งกูเนี่ย
เอ๊ะโอ้หลายๆแล้วเว้ย
กู ปล่อยเลยปะ
พอพอ ไม่กินมื้อหน้า
ไป
นี่ต้นหยังต้นม่วงป่าบ่นี่ เอ้ยได้ไปปลูกอยู่ หึ ใส่รถ ลาดไปทางไหนไหนทางเก่า นี่ครับ ให้ดูผลงานครับ เดี๋ยวให้แม่นออกหน่อย นี่เออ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  นี่ครับพอดี พอก้อยพอดีเลยครับซ้ำนี่แต่มันสิเป็นช่วงนี้ฤดูนี้สิเป็น ไข่ผากหลายจักหน่อยครับเพราะว่ามัน สร้างประชากรอยู่มันยังบ่ทันได้ถึงช่วงฤดู ขยายพันธุ์ครับแต่ไข่ตรงนี่มันสิเป็นอ่า เป็นแม่เป้งครับหรือว่าเป็นอนาคตเป็นนางพญาต่อไป ซุ้มก็สิเป็นพวกมดทหารมดงานครับซุ้มไข่ผาก มันคือยกไปได้นี่ มันกัดนี่แหล้ว แต่ว่าตากแดดมันก็เฟื่อนตัว เอ๊ะเอ๊ะ
หัวละ นี่นี่
ลงเลย โอ้ แดงกัด เก็บ
โอ้จับมัดมาฝุ่นเลยมันกัด
<laughs> เรียกว่าด้วยกันเรื่อย แม่
อ่ะ
ร้อยหนึ่งหมดเลยนี่
โอ้ แพงอยู่เด้อไข่มดแดงมีปลาม่วงนี่พ่อนเลี้ยงไว้ขายอยู่
บ่ลาเอาไปแต่กินจะฟ้องเลย
เลี้ยงขายหมดแล้ว
บัวบัว อยากคนไปกินน้ำ
เจ้าไม่ข่อยนั่น
เอาไปล่างไว้ใส่ตำทั่ว
โอ้ยบ่ได้กินโดนละไข่มดแดง ปีส
จังว่าหาสู้กินตัว
เว้ย
คืออยู่ไม่ได้กินแล้วนะ
ให้ให้ซื้อดิก็บ่ซื้อเว้ย เอาเจาะห้าสิบบาทเอาเจาะนี่
แพง มกมกหน่อยๆประมาณจักซ้อนนี่ล่ะดิ
เอาเดี๋ยวเอาอ้อมหนูกัน
หอมหนูนกเกอะ
ใจเย็น
ตั้งคน
ผักลงไป
โอ้มีแต่แนวหอมๆมื้อนี้
ใส่หมดเลย ผักขมผักซี ผักหอม
แงนลงสายผัก
ก็จะหูจักผักหอมบ่ ใส่หมดเลย
อืมบ่รู้จักอยู่บ่
ใส่หลายๆมัน
บ่ผักขม
ยืดเวลามันต้องโดน
ใส่ความหนู นี่ผักขมเก็บมาบางอย่าง
ใส่เตียงเพื่อหน่อยให้เกิด
มีบ่หลาย
มีอีกอยู่หรอ
มีอยู่
โอ้เงี้ยนข่อยหลาย
มีใต้เตียงนี่
อืม
เก็บมาอีกเลย
เดี๋ยว
หลายอยู่ได้หรอ
อ่ะเดี๋ยวรอชิมมึงครับ
เดี๋ยวพักยกก็ได้
ถ้าสูตรไอ้เปนี่สุดยอดอยู่แล้ว
แซ่บสุดแนว มื้อวานนึงมื้อวานนึงบอกเพิ่นอยู่
น้ำ เอาน้ำน้ำ
เจ้าคือบ่ตำบักหุ่งวะ
น้ำข้นอยู่ข้นอยู่ไว้
ซ้ำนี่ละ
เดี๋ยว
มีหลายอย่างเลย
อืม อยากคนก็เติมอันนั้นเลยเติมข้าวคั่ว
ตัว
อืม
สุดท้าย
เขา
แม่นสุดท้ายจังซี่
เขาคั่วเหนียวเหนียว
เอาเน้น ก็ต้องสดน้ำแต่ต้องหลายก็กินอยู่
ว่า
ก็กินเยอะแยะ
ว่าไหมไข่มดแดง
อืม ไอ้เกิดมันแถวเยอะอย่างกัน
หอมแต่แซ่บอยู่
อยากไปแล้ว
นี่
เที่ยทานที่รวดอยู่
เราทดสอบก่อนเลยครับ
ไม่แซ่บด้วย
ไข่มดแดง งานนั้นกัดปาก อืม สายเปรียบธรรมดานะนี่แหละ ซีม งับเข้าไปครับ
รู้นะพ่อมเดี๋ยวเจ้าใส่บ่วงมา
เติมปลาแดกจักหน่อย
คันคันย่างเดี๋ยวพุงพุงใส่มันรู้มันกินอ่อยมั้ย
ว้า ขาดมา
ใส่นี่
ก้อยไข่มดแดงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมาหากัน
ที่ไม่ย่างแม่นหมูว่ามันสามตัว
เนาะย่างหนูก็ปิ้งเป็ดถึงรถ
ใส่ลงไป
ก็ปาด
โอ้หอมแต่แซ่บอยู่หอมบักนาวเนาะ
อืม
เจ้าบักนาว
เดี๋ยวรอ
เขาจึงมาลงแขก
บักนาวแป้นนี่
โอเคโอเค
แซ่บกว่าหมู่แล้วนี่
เออเดี๋ยวหาก้อยไข่มดแดงกันเดี๋ยวไปหา
หอมหนูก็เสร็จแล้ว
เมนูต่อไป
หนูต่อไปไข่มดแดง
ต่อกันมาที่นี่ ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว
เนื้อเนื้อเลย ยังผมสุรสตัวนี้ลืมตัวนี้
เกลือเกลือ
โอ้โห
วันเกลืออีเกลือร่าง
บ่บ่อย
มันจะรสอันแบบเป็นก้อนเลยนี่
เกลือก้อนนี้ต้องทุบเลยมันเป็นเกลือพิเศษ
นะ
เกลือพิเศษ
นี่
วันสีสูตร
อืม
เกลือเรียบ
แบบใส่ถุงส่งไปเลยนะ
<laughs>
แบบไม่ต้องยังยากเลย
เออคือเด้อเนาะเอามาปั่นเป็นก้อนเลย
ใส่ถุงส่งยางเลย เอาขัวไหม
แต่ เมื่อก็ยังฝรั่ง
เอาใช่เหรอ
จำกินก็ปลาแดกกระแทบแล้วไข่มดแดง
เนาะ
อืม เราจะใส่น้ำปลาใส่พริกเข้าไปก็ได้การแล้ว
น้ำปลาอะไร
ปางสุรส แซ่บคำเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาแหว ลงแขกเพื่อนที่จะได้ปลากินปีไหม น้องให้ไปเรียกจอบว่า
แซ่บบ่ปลาแดกกัน
จับเด้
ใครอยู่
เรื่องลูกกันปลาแดกเฮียนกูเหลือหลายขวดอยู่เดี๋ยวมันแรงไป
เอาไปไว้นะมันหมดเลย
ร้านนี้ขวดสีชมพูอะ
อืม
บ่มันหวานเนาะ
น้ำพูมาสิ
แต่ว่ากับใครก็บ่มีใส่
แฟนคลับเอามาให้
บ่
มันก็ใครก็บ่มีอยู่
โอ้เฮ็ดใส่กระแซ่บเบิดล่ะไข่มดแดงข้างใน
เนาะ
เฮ้ยมาจิ้มกันนะ
โอเค ทดสอบ นี่ครับเป็นไงครับ
เอาขัวคุณว่า
บ่บ่ใส่จานรส
ใส่จานเลย ครับรอสมกันไป
อ๋อ
นี่หอมหนูครับ
เนี่ยสดๆเลย
อีสาน
อืม ข้าวจำมั้ง
โอ้แซ่บอีเลยว่ะขอมือไหนนุกเกอร์
เอามือหกสุดยอดเลย
แม่ไข่มดแดงเป็นที่เด็ดเลยนี่
แซ่บหรือยังไหมบอกเลย
เฮ้ยบ่แซ่บเลย
ตำบักถั่วนี่ก็แซ่บ
ว่าอืมสดอืมหนูแบบ
แซ่บเบิ่ง
มันๆเลย
ให้มันอย่าง
มามามา
กินข้าวครับกินข้าว
มา มันหลายอย่างเลยเนี่ยมันจะกินนี่ยัง
ตำบักถั่ว พอแล้วเพื่อน
นี่นะ มดแดงมันสดๆอยู่เลยมดแดงเลย
อ่อมหนูก็แซ่บ
แต่ทุกอย่างมดแดงก็จะปลูก
อะไร นี่จะไม่ง่วงแบบหากินยาก
อาหารสั้นสูง
โอ้ยแม่ไปยิงเอาบ่ได้เด้อ หาก็บ่ได้ เห็นเขาเจ้าซื้อมากไหมร้อยหนึงเอาว่าเขาเจ้าก็เอาปั๊บแซ่บเลย
หนูหน้าแทนบ่
แบบ
โอ้แซ่บเลยไข่มดแดง
ติดบ่วงมากแล้วเจ้าเบิ่งคนมันเป็นอ้อยมาเลย
บ่
อืม
หนูปิงวะ
เอ้อ อื้อ
นึงล่ะ
แดงกัดข้อบ่
จังครับ
ยำมันยำมัน
ยำซาซาเลยบ่ แต่เพดานข้อมั้ย
เราต้องก็กดเสียงร่วมกันด้วยนี่
นั่น
อืมเหลือน
นั่นแหละว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
บ่
ก็ไป ได้คือว่ามีหนูอยู่กันเลยแม่ หาหาอีกกันไว้กันหน้าวะ ชอบว่า
หลายอย่างปวดเลยกินอย่าง
ตอนนี้ตำตำบักตัวแล้วจะซิมดูไป
อืม
เดี๋ยวมันกว้างได้
อืม
บ่
อืม
ไข่มดแดงมันบ่ได้กินโดน
บ่ละลายตัวนี้
เดี๋ยวมาขายแพงโพดเลยบ่กล้าซื้อกิน
โอ้ยเอาร้อยกว่าบาทนี่นั่นมาใครไม่ใครตรงความแห่งสิแพงกว่านี้
เนี่ย เนี่ยขายตลาดเข้ามาแล้ว
ลายปะ
โอ้บ่ล่ะ
หลายแล้ว
เด็กทั้งหลายร้อยอยู่เลยล่ะ ซ้ำนี่ก็ร้อยกว่าบาทนี่ห้าสิบบาทได้อุจุอุ้มมือเดียวห้าสิบบาท
เนี่ย
ต้องไปกินยา
เนาะ
น้ำยาก็ไปเอา
พี่อยากเร่งใจรถ ไปสวนนี่ก็มีอยู่แล้วบ่ไปคือขนาดตรง พังเบิ่งอยู่
เฮ็ดว่าเขาเจ้าบ่มาเอาฟัน
บ่มีบ่มี
บ่มี
ต้องเอาแม่มันไป
ผู้อื่นก็จะบ่กล้าเข้าเนี่ยผมนะ
แม่มันไปปล่อยไว้ไม่หลาย
ว่าว่าเพื่อนเฮ็ดปวกก็อยู่หันมาเนาะ
อืม
ว่า ครบตัวอย่างเลยว่าอยู่นี่ ไปกินปลาลงหนอง
ผมบ่ดีนะ
เราไปปลูกโม่ต่อ
โม่เลย
นั่ง
โม่ลาไป
ตายไปหรอ
เดี๋ยวได้หน่อยนึง
พันไหนโม่
ปลูกก็ตับอยู่นี่โม่พันอย่างแมวคือมา
ได้กินมากบ่ล่ะ
เห็น
ปลูกไว้หลายเขาบ่กล้าลากออกมาสวนรักไอ้จงไว้เจ้าของสวนกินรัก
มึงอยู่ดีบ่ล่ะมึงเกินมากบ่ล่ะ
ดินบ่ปานใด แต่ก็พอได้อยู่
ครับเดี๋ยวครับน้ำมันล่ะ
โอ้อิ่ม
มันอิ่มละ แล้วเนี่ย กินกับแกล้มไปเลย
ลองเลยครับ
อืม อยากให้มันเดียว
โอ้ เบิ่งอ่ะ ลืม แล้วแซ่บๆเลย
ยัดเขายัดเขาอิ่มตัว
ก็ดูแข็ง
อืม
ยังไก่
ร้านต้มปลา
กินให้หน่อยเงาว่านกันเลย
นะ
ผมตัวเดียวเลย ไม่ต้องหลายนะ ปลากันเลย
อืมอืมทำดิน
โอ้ กับแกล้มก่อนละท่าน
กับแกล้มเม็ดแกง
แต่ว่าหนูตัวนี้บ่มีตับเด้
ใช่ไหม
ตับเหี่ยแล้ว
เออกินจ้ะ
ตัดแต่ก่อนหมู่พุ่น ตอนเจ้าบอกให้ค่อยชิมหมด
บ่ ตับเลยบ่
จับเลย
โอ้เบิด เกี่ยงตับเนี่ย
มันเดี๋ยวเขาเอิ้นมันหนูหน้าของแท้
หนูนะตัวอยู่นะ
หนูปะไว้
หนูกินอยู่หน้าหนูนะ
โอ้นอนด้วยจักบาทกันเด้อบัด
อืมไข่มดแดงทางจาน
มันปั้นน้ำออกเห็นเหลือแต่ไข่เลยมันแซ่บกว่านี้มันจะผสมเลย
แม่น ปั้นเอาหมดออก
เนี่ย น้ำโดนนะ
บางที่ร้านมักสมๆเนี่ยพอดี
อันนี้ก็แซ่บกว่าละ
อืมเข้าหมดบัด
ที่ลิบชิบจับไปเลย
ผักชีซุมื้อนี่คือ กินบ่แห้งคือแต่ก่อนวะ
ผักซีไทยเนาะอืมผักซีลาวคือเก่า ซีลาวมันบ่งามปานนี้แต่ก่อน พันธุ์ดัดแปลงเนาะ
อืม
ไปตรงแต่
โอ้ได้ต้มปลาด้วยเนาะ อดกินแต่ไข่หมดดิ
เอาไว้
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพอส่ำนี้ก่อนครับผม แต่แนวแซ่บ แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ